ครับผมชื่อว่าซักกี้สควอนนะ ก็ อยู่ในเกม Doom 3 part ที่ 30 ก็ทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมผมถึง part นี้ผมอยู่ตรงนี้เลยคือ ที่ผ่านมาผมตายบ่อยมากครับ ตายอาจจะ เกือบ10รอบได้นะครับ เพราะว่าแต่ละด่านมันยากมากมัน ตั้งแต่ตอนตรงนี้มันให้กระโดดนะ แล้วผมก็ตายบ่อยมาก ผมก็แบบ เครียดตัดนะผมก็ตายบ่อยจริงๆครับ บ่อยมากครับไม่รู้จะทำไงครับ ผมก็เลย ช่างที่ผ่านมาเพราะว่ามันไม่มีอะไรครับผมจะเล่านะตั้งแต่ผมอยู่ไอ้ตรงที่ให้กระโดดนะ ผมก็กระโดดได้นะ แล้วก็ลงข้างล่างก็จะมีคีย์การ์ดให้เก็บนะ แล้วก็กดบันไดขึ้นมาแค่นั้นครับ แล้วพอขึ้นมาเราก็จะไปห้อง security access นะครับเป็นห้องที่มันล็อกอยู่ให้ใส่คีย์การ์ด จาก part ที่แล้วนะ แล้วก็เอาคีย์การ์ดที่ได้มาใส่แล้วก็เดินมาครับ เดินมาเรื่อยๆ แล้วก็ ผ่านข้างล่างนี้ครับ ออกมาข้างล่างนี้ เฮ้ย นี่ครับ นี่ครับเกมนี้มันกวนตีนครับ มันผ่านข้างล่างนี้ตรงนั้นเมื่อกี้นะครับ ก็ เราก็จะเจอสัตว์ประหลาดนะ เราก็จะเจอพวก ซอมบี้นะ ก็จัดการมาแล้วก็ขึ้นมาจนเนี่ยครับ เห็นเลือดผมไหมครับ คือกว่าจะรอดมาได้คือผมปางตายครับ ผมก็จะเริ่มใหม่นะ จะเริ่มใหม่จากนี้นะ ทีมผมผ่านไปไกลนะ ผมก็ตายมาอยู่นี่ ผมก็ไม่อัดเลยครับ <laughs> งอใหม่เลยครับ อย่าเลือดเหลือหนึ่ง คือมันเลือดเหลือหนึ่งทุกทีครับ ไม่คงไม่เข้าใจความลำบากตรงนี้ครับ อย่ายิง ก็คือจะตายอีกแล้วครับ คือแบบยากมากครับตรงนี้ นี่มีเลือดเก็บไหมวะ ไม่มีอะไรเลยครับ ผมรู้ว่ามีอะไรตรงนี้ คือผมตายบ่อยมากครับ ไม่รู้จะทำไงแล้วครับ ผมตายตรงนี้เกือบ10รอบแล้วมั้ง คือไม่รู้จะทำไงครับ มัน เลือดก็น้อยครับ แล้วก็มันยากด้วยครับ ผมอยาก ขึ้นไม่ได้ ผมจับไม่ได้ตรงนี้ มันแบบแค่ใกล้ไกลแค่นั้นเอง แต่มึงจะกระโดดยังไงเนี่ย ไม่เจ็บเลย โอ้ยไหม มันก็เจ็บอยู่ดีอ่ะ ผมโดนเดียวก็ตายแล้วครับ จะจบไหมเนี่ย ประมาณนี้ครับ ผมต้องกระโดดตรงนั้นไปได้ดิ โอ้ ตาย เลือดเหลือเท่านี้ครับ คือผมเริ่มใหม่จน จะเบื่อแล้วครับตอนนี้ มันอยู่นั้นนะ โดนไปได้ไหม นี่แม่งเอ้ยอยู่ตรงนั้น มีอะไรเก็บไหมเลือดอะไรเก็บไหมเนี่ย จะตายแล้ว ขอเซฟแต่ตรงนี้นะ ก็จะมีสัตว์ประหลาดมานะผมจำได้แล้วว่ามีอะไรนะ ตายจนจำได้ครับ ผมก็จะมาอยู่ตรงนี้ก่อนนะแล้วก็รอให้มันเดินมานะ ไม่ตายอีกแล้วเนี่ย แล้วมาดูดิเป็น10ครับ หายไม่ถึง10หรอกเต็มหลายตัวครับหมายถึง มาเป็นกองทัพมาเป็นขโยงมาเป็นตี้ครับแล้วผมจะตายแล้วครับ โดนฟันเนียตายนะ โอ้ ลูกพี่ อ้าว มาเกิดตรงหน้าแบบนี้ ใครจะไหว ไม่สนแล้วครับตอนนี้ ขอเป็น RPG เลยแล้วกันครับ ผมไม่สน เอี้ยอะไรแล้วครับ นี่ไม่โดน ไม่ต้องมายิง นี่ ไม่ต้องมา มาอีกไหม โอ้ โอ้ดูดิครับความยากของมันครับ ผมไม่อยากถ่ายไว้นะครับแล้วก็ที่ผ่านมามันก็ยากเหมือนกัน ยากจริงๆครับ แล้วผมจะทำไงดีนะ เรามีเลื่อยเก็บไหมนี่เรามีเลื่อยเก็บนิดนึง ยังก็สปอนนะอุ้ย ไอตัววาร์ปก็มา แล้วก็ไอตัวยิงปืนก็จะมาใช่ไหม แล้วมันมาตรงหน้าเลยโอ้โห แล้วก็จะมีพี่เบิ้มอีกแล้วครับ ไอพี่เบิ้มนี่ผมต้องใช้โซคิวอย่างเดียวเลยนะ แล้วก็ ผมจำได้เลยนะ เดี๋ยวมันจะมีพี่เบิ้มมาตรงนี้นะ เดี๋ยวเราเตรียมเลยครับ เก็บใช้โซคิวเป็นประโยชน์นั่นไงครับมาแล้วครับ โอ้ยังโดนอีก ขอ save เลยนะครับตรงนี้นะครับ เพราะเสียเวลามาเยอะเลยครับ กดดีวะ ผมต้องใช้ปืนอะไรเนี่ย RPG แล้วกัน RPG เยอะครับใช้ RPG เลยครับตอนนี้ เดี๋ยวมันจะมีสัตว์ประหลาดนะ ออกมาดิ ตายตายโอ้นั่นไง กระจุยเลยครับโอ้ ไม่โดน อ้าว อะไรเนี่ย เมื่อกี้โดนอะไรอ่ะ ระเบิดเหรอ เอ๊ะไม่เป็นอะไรด้วยอ่ะ ไม่สนครับ ตอนนี้เราไปอย่างเดียวครับ มันใกล้แล้วครับตอนนี้มันใกล้แล้วครับ กว่าจะผ่านตรงนี้ได้ผมยากลำบากมากครับ ตายซะ ไม่โดนเว้ย โดนแล้วครับ มันตีแรงมากเลยครับหลังๆเนี่ยมันตีแรงกว่าเดิม นี่ผมถ้าผมเลือกเล่นหมวดยากๆนะโอ้โห เนี่ยจะคิด ต้องเดินอีกแล้วเนี่ย มันจะมีตัวรองหน้าไม่รู้ว่าผมขอแบกนั่นไงครับ ว่าแล้วครับ ตายซะ RPG เราเยอะครับขอใช้ RPG เป็นประโยชน์เลยครับ อย่า อุ้ย โอ้อุ้ย อุ้ยอะไรเนี่ย โอ้ ไม่จะไหวอ่ะ คือมันตีเราจนกระเด้งขึ้นมาบนนี้เลยครับ เราไม่แทบไม่ต้องกระโดดเองนะเมื่อกี้ แถมเลือดเราก็ลดไปครึ่งเลยครับ โหดไปหน่อย BFG อย่างนี้นะกระสุน BFG เก็บไม่ได้อ่ะ เอา รู้ว่าเต็มแล้ว สงสัยต้องเต็มแล้วแน่ๆเลยครับ กระสุน BFG นั่นขอลองหน่อย น่าจะเต็ม คาราเบลครับ ไปคาเวน2เลยนะ เป็น area 2คาเวนคือแบบจะมีกี่ area เนี่ย ยากมากครับแต่ละอย่างครับ กว่าจะผ่านได้คือ ตายเป็น10รอบครับ รู้สึกว่ามันตรงนี้มัน น่าจะถึงความจริงแล้วนะ บ้าแล้ว สู้ได้หรือเปล่า ขี้เกียจสู้ครับ เอ้าแล้วไปฆ่ายักษ์ทำเพื่อ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร งั้นเราก็ใช้มันเลยครับ มันฆ่าง่ายกว่ายักษ์อีก หัวเราะอะไร เฮ้ยหาคีย์การ์ดอีกแล้วนะ ขอ save อีกแล้วนะครับ ขอ save ก่อนนะ ก็ขี้เกียจเล่นใหม่ครับ เอา เปิดได้เลยนี่หว่า ผมรู้ว่าต้องมีผีเด็กแน่แบบนี้ เราจะเอาไงดี ผีเด็กต้องจัดการกับ นี่ครับ ต้องมีผีเด็กอีกใช่ไหม เยอะ มาแล้ว โอ้ต้องอยู่นี่ ผมว่ามันมีอะไรซัมติงแน่นี้ครับ ผมขอจัดการด้วย RPG ครับ ถ้าเราเก็บทันทีก็ อะดรีนาลีนมาครับ มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับ ยักษ์มาแล้วครับ อุ้ยยักษ์สองทางโอ้ ลูกพี่ ใจเย็นโอ้ ยักษ์สองทางแล้ว อุ้ย ดีที่เราเซฟไปก่อน เอ้าเราจะตายแล้วครับ นั่น เห็นไหมครับความโหดร้ายของเกมนี้ครับ คือผมไม่มีไอ้ที่ใช้นี้ครับ โซคิวครับ แล้วผมจะทำไงอ่ะ ผมไม่มีโซคิวแล้วผมจะจัดการมันยังไงอ่ะ โอ้ยยังควรโดนอีก ผมกดปุ่มนั้นก็โซคิวก็ยังไม่มานะแล้วก็ยักษ์สองทางนี้มันก็จะมาเลยนะ นี่ผมจะรอดยังไงอ่ะ สงสัยผมต้องใช้ RPG แล้วก็ เก็บนี่ไว้นะเก็บเลือด ได้แล้วนะ ดูเลยครับดูเลยว่าความโหดร้ายของมันครับมันกี่ตัวครับดูดิ ผมใช้นี่ก่อนนะ โอ้ยโอ้ยยักษ์สู้กันเอง ไม่ตาย ตายตีเถอะ ผมจนมุมแล้ว แล้วมันยักษ์กี่ตัวเนี่ย นี่ โอ้ ยากครับยาก ใน inventory ตรงนี้มีที่เก็บของอะไรไหม ได้ที่เก็บเลือดมานะ ตรงนี้ก็มีที่เก็บของนิดนะ ขอเก็บของหน่อย เอาขึ้นไม่ได้เหรอ นี่ ไปต่อไปต่อครับ ยังจากพบความยากลำบาก แล้วมันทางไหนอะทางนี้ ใช่ไหม โอ้ยเมื่อไหร่จะจบเนี่ย ไม่ไหวแล้ว ผมต้อง คิดว่าต้องจบแล้วนะ สามแล้วไม่ตาย ไม่ต้องใช้ก็ได้เว้ย โดน แรงก็หมดเว้ย นี่ มี เอกสารวิดีโอ ไว้เพื่ออะไรวะ เจอศึกหนักอีกแล้วตรงนี้ ยักษ์อีกแล้ว ไม่ต้องเลยครับ ตาย มาได้ตรงเวลาพอดีเลยนะ โซคิวเอ้ย ไหนมันอยู่ไหนวะ ไม่โดน เดินอย่างช้าเลยดูเมย ไม่เหมือนดูภาคแรกเลยโอ้เดิน เร็วกว่าสัตว์ประหลาดอีก มีปุ่มให้กดด้วยตรงนี้ ผมว่าต้องเจอของหนักอีกแล้ว ผมเห็นลูกมันเมื่อกี้นะ ลูกตุ้มนี้ใช่เลยครับ ใช่อะใช่ไหม เอ้าแล้วปล่อยไปไหนอะ เอาไง แล้วมันสองตัวด้วยอะ เอาแล้ววิ่งไม่ได้ด้วยโอ้ โอ้ แล้วเมื่อกี้ผมปล่อยไม่โดนด้วย มันไม่ตาย ตายเถอะ แล้วผมจะตายแล้ว แล้วมันไม่ตาย เดินไม่ได้มันติดอะไรเนี่ย ตายได้ยัง ตาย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  โอ้ ขอร้อง โอ้ย แล้วเดินไม่ได้ครับมันเหนื่อยครับ อู้เลือดเหลือหนึ่ง คุณผู้ชมจะบันเทิงใช่ไหมครับ คุณผู้ชมคงจะบันเทิงกับการตายของผมนะ แล้วคือมันเดินไม่ได้ครับแล้วมันไม่รู้มันติดอะไรด้วยครับเมื่อกี้โดนหนัก แล้วคือผมเกือบตายครับ แล้วมันเดินช้ามากครับดูไม่รู้เป็นอะไรครับดูครับ ทำไมมันเดินช้าจังอ่ะติดอะไรหรือเปล่า โถ่เอ้ย ตรงนี้กดยัง กดออนแล้วนะ ผมเหนื่อยมากครับตอนนี้ พวกแมลงนี่เลยครับ คือได้เจอหมดทุกบอสอะครับ กว่าจะมาถึง บอสใหญ่ตรงนั้นครับคือ ผมมีอะไรพูดนอกจากคำว่าขอตัด part เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับ เหนื่อยมากๆครับ